ราชะข้าแต่พระราชาหิก็บุคโลบุคคลพจติคบ ยังยังบุคลังบุคคลใดๆ สันตังผู้สงบ วาหรือ ยะทิวาหรือว่า อสัง ผู้ไม่สงบ ศีลวันตังผู้มีศีล วาหรือว่าวิสีลัง ไร้ศีล โส เขา โสบุคโลเขา ขจติ ย่อมตกไป วสังสู่อำนาจตัสสะบุคลสะ ของบุคคลนั้นเอวะแน่แท้ บุคโลบุคคล กุรุเตกระทำยาทิสังบุคลังซึ่งบุคคลเช่นใด มิตตังให้เป็นมิตร จะและอุปเสวติ ย่อมเสพสนิท ยาทิสังบุคลัง กับบุคคลเช่นใด โส เขา ตาทิสโกโหติ ก็เป็นเช่นกับ ก็เป็นคนเช่นนั้นเวเล สหวาโส หิเพราะว่าสหวาโสการอยู่ร่วมกัน ตาทิโสโหติเป็นเช่นนั้น พาโลคนพาล เสวมาโน บุคเลนะบุคเลนะอันบุคคลเสวมาโน คบอยู่ อุปลิมปติ นะขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นมา อุปลิมปติย่อมเปื้อน บุคลังซึ่งบุคคลเสวมานาง ผู้คบอยู่ พาโล คนพาล สัมพุทโธบุคเลนะบุคเลนะอันบุคคลสัมพุทโธ ถูกต้องแล้วอุปริมปติขึ้นมาตรงนี้ครับ ย่อมเปื้อนปรังบุครังซึ่งบุคคลอื่น สัมพุสัง ผู้ถูกต้องอยู่ อริตัง ผู้อันบาปธรรมไม่ได้เปื้อน วะเหมือนสโร ลูกศรถุดโถ อันลาย วีสะวิสะปิโต อันกำชาบด้วยยาพิษ อุปลิมเป็นโตก็เปื้อนอยู่ กะลาปังซึ่งแล่ง อุปเลปพยาเพราะกลัวแต่จะเปื้อน ทีโรทีรชน นะ ปาปะสิกขาสิยา จึงไม่ควรมีคนชั่วเป็นสหายเอวะเลย โยนโรนรชนใด อุปไนหติ ห่อปูติมัจฉัง ปาเน่า กุสังเคนะด้วยใบหญ้าคา กุสาปิแม้ใบหญ้าคาตัสสะ นรสะของนรชนนั้น ปูติ ปูตีวายันติ ก็เหม็นฟุ้งไปยถา ฉันใดขึ้นมาเองนะครับมาเล่ากับเอวัง พาลุปเสวนาการคบคนพาลเอวังก็ฉันนั้น จะส่วนโยนโรนระใด อุปนัยหติหอ ตักขรัง กิสนา ปราเสนะด้วยใบไม้ ปตาปิแม้ใบไม้ตัสสะ นรสะของนระนั้น สุรพีวายันติ ก็หอมฟุ้งไปยถา ขึ้นมานะครับ ยถาฉันใด ทีรุปเสวนา การคบบัณฑิตเอวังก็ฉันนั้นตัสมาเพราะเหตุนั้น บัณฑิตโตบัณฑิตยตวารู้ สัมปากังอัตโน รู้ความอบรมของตน ว่า อิวะนะครับนะเหมือน ปัตตะปุตตสะเหมือนใบไม้สำหรับ ห่อแล้ว ณ อุปเสวยะไม่พึงคบอสันเตพวกอสัตบุรุษ เสวยะพึงคบ สันเตพวกสัตบุรุษ หิเพราะว่า ขึ้นมาเองนะครับเพราะอยู่ในแก้อัดมีบางครั้งก็ขึ้นมาบ้างนะครับอสันโตพวกอสัตบุรุษ เนติ ย่อมนำไป นิริยัง สู่นรก สันโตพวกสัตบุรุษ สัตตังปาเปนติ ย่อมยังสัตว์ ปาเปนติให้ถึงสุขติง สุขติอิติดังนี้ ตถะปเทสุบรรดาบทเหล่านั้น ปัทสะ บทว่าสันตัง อิติแปลว่าสัปปุริสังสัตบุรุษ ปัทสะบทว่า อสังอิติแปลว่าอสัมปุริสัง อสัตบุรุษ บทว่าปัทสะบทว่าเสวมาโน อิติแปลว่าอาจริโยอาจารย์บทว่าเสวมานางคืออันเตวาสิกัง อันเตวาสิก บทว่า สัมพุทโธ ได้แก่อันเตวา บทว่าสัมพุทโธได้แก่อาจริโย อาจารย์ อันเตวาสินาสัมพุทโธ อันอันเตวาสิกถูกต้องแล้ว สองบทว่าสัมผุสังปรัง ได้แก่ ปรังอาจริยัง ปรังบุคลังบุคคลอื่น คือว่า อันเตวา สิง อันเตวาสิก สัมผุสันตัง ผู้ถูกต้องอาจริยังอาจารย์อยู่ บทว่าอริตังความว่า โสอาจริโยอาจารย์นั้น ลิมปติ ย่อมเปื้อน ตัง อันเตวาสิงอันเตวาสิกนั้น ปาปธรรมเมนะอริตัง อันอันบาปธรรมอริตังไม่ได้เปื้อน วิยะดุจสโรลูกศร ทุตโธ อันลายคือว่าวีสะวิสะปีโต อันกำชาบด้วยยาพิษ ลิมเป็นโตเอากิริยาอักขยาตมาประกอบด้วยอันตปัจจัยในประโยคอุปมานะครับ เขียนให้ ลิมเป็นโต หรือลิมปันโตนะครับ เปื้อนอยู่สระกลาปังเล่งสอน หิ จริงอยู่ บุคโลบุคคล ภารุปะเสวีผู้มีปกติคบคนพาล อกโรนโตปิแม้เมื่อไม่กระทำปาปกมังกรรมชั่ว ลัพพติก็ย่อมได้ อวันนัง ซึ่งคำตำหนิ คืออกิตติง คำนินทาอิติว่าภารุปเสวีผู้มีปกติคบคนพาล เตนะเพราะเหตุนั้น บุพโก นามะ สุวโปตโกนกแขกเต้าชื่อว่าบุพกะ เตนะเพราะเหตุนั้น บุพเกนะ สุวโปตเกนะ นกแขกเต้าชื่อว่า บุพกะบุตตัง จึงกล่าวอิติว่า ก็ประโยคนี้ประโยคกรรมวจกนะครับนะตัวกล่าวจะต้องเป็นอนาพิตกตาขึ้นปัจจุบัน จึงกล่าวว่าเอวังภารุปเสวนา บุคโลบุคคล ทีรุปเสวี ผู้มีปกติคบนักปราชญ์ อาสากลโตปิ แม้ไม่อาจ บัณฑิตโตภวิตุงเพื่อจะเป็นบัณฑิตได้ ลปติก็ยังได้ คุณกิตติง เกียรติคุณอิติว่า กัลยาณมิตตเสวีผู้มีปกติคบเพื่อนดีงาม เตนะเพราะเหตุนั้น สุวโปตเกนะนกแขกเต้า บุตตังจึงกล่าว อิติว่า เอวังทีรุปเสวนาอิติดังนี้ บทว่าปาตะปุตตเสวาติ อิติได้แก่ อิวะ เหมือน ตราธิคันธชาตะ ปริเวทนะ ปัณณสะปัณณสะ เหมือนใบไม้ สำหรับห่อ คันธชาติ มีกฤษณาอาทิเป็นต้น บทว่าสัมปากัง คือ ยตวา ทราบ ปริปกังภาวัง อัตโนปริปกะภาวัง ทราบว่าตน ปริปกะ อบรมแล้ว กัลยาณมิตตะสังสัคควเสนะ ด้วยอำนาจคุกคีกับเพื่อนดีงาม บทว่าสันโต ความว่า ชนา ชนทั้งหลายสัมมาทิฏฐิกา ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ สัตเตยังสัตว์ นิสิเตที่อาศัยอัตตานังตน ปาเป็นติให้ถึงสักขังซึ่งสวรรค์เอวะอย่างเดียว ราชาพระราชาปสีทิตวาทรงเลื่อมใส ธรรมกถายะ ในธรรมกถาตัสสะบุพกัสสะของนกบุพกะนั้น วันทิตวาว่า อิสโย ฤาษีทั้งหลาย อาคเตผู้มาถึงแล้ว วัตวาจึงตัดอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหท่านทั้งหลาย อนุกัมปมานาเมื่อจะอนุเคราะห์มังซึ่ง ข้าพระองค์วัสทะก็จงอยู่นคเรในพระนครไมหังของข้าพเจ้าเถิดดังนี้แล้ว คันตวาเสด็จไปยังนครัง พระนครทัตตวาอภยังทัตตวาพระราชทานอภัย สุวานางแก่เหล่านก แขกเต้า วสาเปตวา อิสิขนัง อุยานีวสาเปตวา โปรดให้คณะฤาษี ตถะอาคตังผู้มาแล้วตถะนคเรในที่นั้นวสาเปตวาให้อยู่อุยานีในอุทยาน อุปทหิตวาบำรุงแล้วยาวชีวังตลอดพระชนชีพ ปูเรสีทรงบำเพ็ญสักขะปะทังซึ่งทางสวรรค์ ปณะส่วนว่าบุพโกบุพกะนกบุพกะวสันโตอยู่แล้วอรัญเยในป่าคโต ไปแล้วยถากรรมังตามยถากรรม สุวกะวัตถุเรื่องนกแขกเต้าสันติกุมภชาตวรรณนายัง ในอรรถกถาแห่งสัตตกุมภชาดก วีสตินิปาเตนิทิตังจบแล้ว